ครับวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็ได้แพ็กกล้าไม้มะริดนะครับ เตรียมส่งพวกนี้ ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ฟ้าสางที่สระบุรีนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ได้อุดหนุนกล้าไม้คุณค่า ของเรามะริด จำนวนหนึ่งร้อยต้นนะครับ เราก็แถมขี้เปไปด้วยต้นลำตำไปด้วยแล้วก็นี่เราก็แถมมะนาวทูนเกล้านะครับ ลูกใหญ่เปลือกบางน้ำเยอะ ไร้เมล็ดนะครับ ไซส์สองเมตรกว่าเราจำหน่ายแค่ต้นละห้าร้อยนะครับแต่ต้องซื้อร้อยต้นขึ้นไปนะครับต้นของเรา อวบอึมปลูกปีกว่า มีลูกแน่นอนนะครับ ไม่มีลูกยินดีคืนต้นไม้นะครับ หนึ่งร้อยต้นแพ็คเป็นที่เรียบร้อย พรุ่งนี้ฟ้าสางที่อำเภอบ้านหม้อจังหวัดสระบุรีนะครับไปปลูกปีกว่าๆก็จะมีลูกให้รับประทาน ได้แล้วนะครับ รีบหน่อยนะครับเราจัดโปรอยู่นะครับตอนนี้ต้นไม้เหลือไม่เท่าเก่าแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านมาช้าก็จะได้ต้นกล้าเล็กนะครับ ไปปลูกก็ต้องรอเวลาอีกหลายปีกว่าจะมีลูกนะครับแต่ถ้าได้ไซส์สองเมตร กว่าของเราไปปลูกปีกว่าก็มีลูกให้รับประทานแล้วนะครับ เมล็ดก็ เพาะกล้า กล้าของเขาก็ราคาจะสูงอยู่นะครับตอนนี้